มาหาผมกัน ผมแรกนะคะก็คือถามว่ามาหา ก่อนผมอันนี้ แล้วก็ผมอันนี้ แล้วก็ผมของผู้ชายคนนี้ ของผู้ชายคนนี้ค่ะเนี่ย ผมคนนี้ค่ะเดี๋ยวชี้ให้ดู ค่ะเนี่ยคนนี้ค่ะคนนี้ คนนี้เป็นคน แล้วก็ผมของ ผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายที่อยู่คนเดียว นะคะที่ อันแรกจะมาหา กลุ่มนี้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะมากดให้คุณดูค่ะ แอตีหัวหนูทำไมอ่ะ อืม ให้คุณดูค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่ตรงนี้ค่ะเรียกผม ผมใหม่ค่ะ ต่อไปเป็นผมที่ผู้ชายใส่อยู่นะคะ ถ้าเรามาที่เราจะถูก แล้วเลื่อนหาผมเลยค่ะ นี่ค่ะผมนี้เลยค่ะ อันต่อไปก็เป็นผมแบบ เท่ๆเป็นผมนี้ด้วยกันแล้วก็ผม
เดี๋ยวเราขอเก้าอี้อันหนึ่งหน่อย
นะ
พี่นิวขอเก้าอี้อันหนึ่ง
เรียนได้เรียนได้มาสองอันไหนก็ได้เลยดีๆอ่ะ
น้องนาเตี้ยไงก็เลยได้นั่งสองอันเพราะน้องนาเตี้ย พวกพี่นิวยืนก็ได้ละ พี่
ได้
น้องน่าจะได้อยู่ประมาณนี้ เราเราเรา
ได้กัน
เรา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 บอกว่ามันจะไม่เบียด
ดาไปกินไข่ต้มไป
เอา นะ แค่นั่งเล่นเฉยๆ
อ้าวพี่พี่หนึ่งแย่งที่แล้วอ่ะ โอ้พี่หนึ่งเอาเก้าอี้อันหนึ่งออก เอาเก้าอี้อันหนึ่งออกให้มันอยู่ฝั่ง